สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา แยกขยายพันธุ์ ต้นลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรที่เราจะขยายพันธุ์ในวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมี ลิ้นมังกรพันธุ์ใบเขียวนะคะนี่ค่ะ ใบเขียวจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาอยู่ในกระถางมานานแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยมันเยอะมากเลยแน่นมากเลย เราก็จะมาขยายพันธุ์เขานะคะ โดยการ แยกหน่อเขานะคะเพื่อนๆเนี่ย อันนี้เราเอาออกจากกระถางแล้วเพราะว่ามัน มันใหญ่มากเลย แล้วก็ไม่มีเวลาแยกวันนี้ได้โอกาสเราจะมาแยกกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี ลิ้นมังกรใบด่างนะคะ ด่างเหลืองนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแยกกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีลิ้นมังกรใบสั้นด้วย เดี๋ยวเราจะไปก็เป็นลิ้นมังกร ใบสั้นนะคะ ลิ้นมังกรแคะ แต่จะเป็นแบบ อ่า ใบสีเขียวเนาะ เราก็จะมันขึ้นมาหลายหน่อแล้วเดี๋ยวเราจะไปแยกกัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆต้นนี้สวยมากเลย เนี่ยขึ้นชั้นแบบนี้ ใบสีเขียวก็สวยนะคะเพื่อนๆถ้าเลี้ยงดีๆ เดี๋ยวเราไปแยกหน่อกัน ลิ้นมังกรในสวนของเราก็จะมีเยอะนะคะ แล้วก็มีหลายพันธุ์นะเพื่อนๆ อันหนึ่งคืออันนี้ใบสั้นเนาะ ใบสั้นสีเขียว และนุ่นใบสั้นสีทองนะคะ ลิ้นมังกรแคะ อ่า ด่าง ลิ้นมังกรแคะด่างนะคะ อันนี้ อันนี้ด่างยาวนะเพื่อนๆ เนี่ย นี่ด่างยาวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ด่างสั้น อันนี้สีเขียวนะคะ แล้วก็มีสีเขียวใบยาวเนาะของเราในสวนที่พาเพื่อนๆดูตอนแรก และอันนี้ค่ะ ดาบเงิน ดาบเงินสี ด่างขาวนะคะ แบบนี้เราเพิ่งซื้อมาทำพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยด่างขาว แล้วก็มีอันนี้ค่ะ เขาเรียก Golden Flame ด่างทองนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นสีทอง มันจะแตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆจะไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้ด่างทองมันจะแบบเหลืองขอบแล้วก็ทองแบบนี้เนาะ แต่อันนี้สีทองเขาเรียกสีทองคือทองมันจะเยอะนะคะเพื่อนๆ มันจะเหลืองทอง อันนี้เราเพิ่งซื้อมาทำพันธุ์นะคะ เขาเรียก Golden Flame เนาะ ไม่รู้เรียกถูกไหม แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อยู่ในตระกูลลิ้นมังกรไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะ แต่เขาเรียกว่างาช้างนะคะ อันนี้ เวลาออกดอกสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ งาช้าง นี่ต้นใหญ่แล้วค่ะ เขาเพิ่งออกดอกไป เดี๋ยววันนี้อาลีก็จะไปแยกกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้อาลีก็จะแยก ใบด่างนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใบเขียว แล้วก็ลิ้นมังกรสั้นนะคะ ต้นนี้สวยมากเลยเพื่อนๆดูสิ คนที่มีพันธุ์ยังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ จะแยกเป็นใบก็ได้นะ เอาใบมันออกมาแบบนี้ เนี่ย ใบแบบนี้นะพี่นะ แล้วก็ปักนะคะเพื่อนๆ ใส่จุ่มน้ำยาเร่งรากนิดนึงแล้วก็ปัก เนี่ยใช้ใบแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าของเราพันธุ์เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็แยกไม่ทันอยู่ ใบแบบนี้เราก็จะไม่ใช้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ตัดแยกหน่อเนาะ แล้วก็ตัดใบออกแบบนั้นนะพี่ ใบที่ไม่สวยอลีก็จะตัดทิ้งนะคะเพื่อนๆแบบนั้น ถ้าใครจะเอาไปปักชำต่อก็ได้เนาะ แต่ว่าอลีไม่เอานะคะเพื่อนๆ คือปักชำใบมันมันมันสวยช้าเนาะ อลีก็เลย ไม่ค่อยชอบปักชำใบ ดินที่เราใช้ก็มีดินมีแกลบแล้วก็ขุยมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ
ไม่เหลือ
นี่ค่ะ วันนั้นเราเราซื้อนะเพื่อนๆวันนั้นเราซื้ออ่าลิ้นมังกร ดาบเงินมา ได้มาสองใบแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ได้แต่โหนนะคะเขาตัดให้เราแบบเนี้ย แปดสิบบาท สั่งมาจาก Shopee ไม่ได้ไม่ได้เป็นกระถางแบบนี้นะเพื่อนๆ เรามาใส่กระถางเอา เราซื้อมาไปทำพันธุ์เนาะ ใบด่างเงินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ใบอ่า ด่างทอง เขาเรียกอ่าสีทองนะคะ สีทองกับด่างทองไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ อันนี้เขาเรียกใบด่างทองนะ ใบสีทองก็คือใบแบบเมื่อกี้นะคะ ที่เราพาเพื่อนๆดู เขาเรียก golden flame นะ ไม่รู้เรียกถูกไหมภาษาอังกฤษ
ได้ลวกมือกันนะ ไหนตัว
มันสวยมันก็ใหญ่เร็วไงวะพี่ อันนี้ก็จะใส่เป็นกอแบบนี้ เนี่ยค่ะเพื่อนๆวิธีการแยกก็ง่ายๆนะ เรามาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันคร่าวๆ ใครที่สนใจลิ้นมังกรที่จะซื้อก็ซื้อกับเราได้นะคะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูว่าลิ้นมังกรเรามีอะไรแบบไหนบ้างนะคะเพื่อนๆ
นี่ก็เลย เลือดหลากเว้ย
แล้วก็ตัดครึ่งนึง
นี่ไม่แย่มันยังแน่งเดียว ไม่
แต่ใบมันเยอะมันก็ตัดครึ่งได้ไหมพี่แบบนั้น
ไม่เอาเนี่ยเอาแต่หยอดเนี่ย ทำไหม
อันนี้ก็จะเอาแต่ยอดมันแล้วตรงนั้นรากมันพี่ก็เอาหักครึ่งไงได้ไหม
ตัดทิ้งเลย
พี่ตัดทิ้งทำไมก็เอาไปปลูกมันก็ขึ้น
เยอะ
แบบนี้รากแบบนี้ปลูกมันก็ขึ้นนะคะใครอยากจะได้ต้นลิ้นมังกรนะคะเพื่อนๆสั่งซื้อที่เราได้นะคะ
เพื่อนแต่อันนี้ มาแล้วไอ้
เราขายราคาไม่แพงนะคะ
ไอ้ลูกมา
นี่ค่ะเราแยก ไว้ก็เยอะแล้วนะคะถ้าใครสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะหรือทักอ่าไลน์เรามาได้นะคะเพื่อน
เอา
ๆคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆการแยก
นั่นแหละน้องเอาอย่างร้องน้ำมาเนาะเดี๋ยวเอาเนาะ
ลิ้นมังกรใบด่าง เรามาทำให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะคะว่าลิ้นมังกรนี่มันขยายแยกอ่าง่ายมากนะคะเพื่อนๆเนี่ย
นี่ เนี่ยเลี้ยงไว้นานเดี๋ยวมันจะออกมา
ถ้าเลี้ยงไว้นานๆมันก็แยกออกแบบเนี้ยเพื่อนๆถ้าใครสนใจนะเราขาย กอหนึ่งแบบนี้เท่าไหร่พี่เนี่ยถ้าส่งให้เพื่อนๆแบบที่อ่า เราขายแบบนี้นะคะเพื่อนๆเราไม่ได้ขายทั้งกระถางนะขายแบบเป็นกิ่งแบบยอดแบบเนี้ย กิ่งนี้เท่าไหร่พี่ สามสิบบาทเลย นี่นะคะเพื่อนๆยอดแบบนี้นะคะเราขายสามสิบบาทนะคะใครอยากได้ก็ ทักมาได้นะคะเราส่งทั่วประเทศค่ะ แบบนี้นะคะ ใบสั้นนะสั้นเขียวเนาะ อ่าใบด่างแล้วก็ แบบด่างแบบนี้ก็อีกราคาหนึ่งนะคะเพื่อนๆด่างทอง ด่างเขียวกับใบสั้นแค่แบบนี้นะคะเราขาย
ด่าง ด่างตรงไม่ค่อยมี
แบบนี้นะคะเพื่อนๆแบบนี้นะคะสามสิบบาท
ด่างตรงเพิ่งมีหน่อย
สามสิบบาทนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็สามสิบบาทนะคะแบบนี้
ตัดออกนะ
เราส่งเป็นอ่าหน่อนะคะเพื่อนๆเราจะไม่ได้ส่งเป็นกระถางนะมันจะค่าขนส่งมันจะได้ถูกเพราะว่าอ่าต้นลิ้นมังกรนี่มันก็ อ่าอยู่ในกล่องมันก็อยู่ได้นานเนาะ สามสี่วันถึงเพื่อนๆก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราห่อดินไปให้นิดนึงแบบนี้นะคะค่าส่งมันจะได้ถูกๆแล้วก็ลิ้นมังกรแบบนี้นะคะเราขาย หน่อหนึ่งห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้ขายแต่หน่อนะห้าสิบบาท แบบนี้นะคะเราจะเลือกหน่อที่สวยๆหน้าบ้านมีเยอะเลยค่ะ อันนี้เราให้เพื่อนๆดูตัวอย่างนะคะเราขายหน่อหนึ่งก็ห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆแบบนี้
เยี่ยมเลย
แบบนี้นะคะส่งเป็นหน่อแบบนี้นะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆคลิปนี้เรามาขายของค่ะแล้วก็แยกหน่อให้เพื่อนๆดู
นี่ลุยมันนี่แหละ
นะเราขายสามสิบบาทนะคะเพื่อนๆใครชอบก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ
ไม่ได้ตำ ไม่วางในตำ เอาเลย
สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะอาลีสวัสดีค่ะ ฝากด้วยนะคะ